มันงัดไม้ เดี๋ยวเจ้าไปเห็นก็ฮอยมันงัด
โอ้ ฮอยงัดไม้ ครับ
งัดไม้เลยค่อยตี
ลาวชื่อหยังนี่
ชื่อวันชัย
วันชัยเนาะ
เดี๋ยวไปส่งไหนนี่ย่า
เอาไปบึงเพชรครับ
ฮะ
ให้บึงเพชร บึงเพชรนี่ตรงนี้นะ ฮู้จักบ่
ตัวไหนวะ
ช้างหนุ่มนะ ช้าง
ฝั่งพุ้นเลยอยู่ฝั่ง
นี่แหละ ผมเข้าไปนี่แหละ
ช้างหนุ่ม
ครับ
ตัวไหน
ของเฒ่าหยังเนาะ เจ้าของเขาชื่อหยังบุญ
ชื่อเพ่น
บ่ครับ ที่ลาวเป็นครูสอนช้างไหม
โอ้ ผู้ใดเป็นครูสอนช้าง
<laughs> เจ้า ที่ว่าไปสอนอันเพชรพันล้าน ไอ้ตรงนี้นะ
โอ้ อาโป
เออ นั่นแหละ
เข้าทางผิด
เออ นั่นแหละ
คันเจ้าไปเข้าซอยบ้านข่อยไปเตลิดไปนั่นพอดี เจ้าโค้งไปนี่มันโค้ง
โอ้ แม่นบ่ เข้าแต่ทางนี้แล้วผมอะ
นั่นแม่ซอยแรกเลยแม่
ครับ ครับ ครับ
เจ้าไปซอยแรกปุ๊บมันจะมีซอยเข้าไปหม่องหั้นปั๊บเลย
โอ้ อันนี้ลาวชื่อพ่อใหญ่วันชัยว่าติ
เออ นี่แหละวันชัยตัวจริงที่เขาไลฟ์สดดุๆ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ครับเร็ว ครับเร็วลูก ครับหน่อย
โอ้
เก็บมาหมดซุม
เออ
เก็บมา เก็บมาหอบ มาเก็บมา
ส่งให้บ่
ส่ง
ส่ง
เก็บหอบ
<laughs> ลาวหวงอยู่ ลาวหวงอยู่
มันกำลังกินน้ำ
เออ
เก็บมา
คาปากอยู่ลาวว่า
เก็บเลย เก็บ ชวน เอาไปงัดไม้ ออกจากนา
โอ้ ครับ ครับ ครับ
มันบ่มีรถ เก็บ จูน เก็บบน สูงบน สูง สูงมา มันคางาที่นี่มันสูง
ครับ
เก็บเลย
ยาก
หอบ
เอาขึ้นบ่ได้แล้ว
หอบเร็ว หอบ
ให้จับ หอบ จับให้เรา
จับมาลูก
ครับ
มา เก็บเร็ว มันเอาขึ้นงามาบ่ได้ งาตัวยังมันยกขึ้นบ่ได้ งามันแคบ เก็บ เอาครับ ไป
ครับ
มา เจ้า
ไป ไป บาดนี้ ครับ ไปแล้วครับ คุณตาวันชัย